นี้นะครับผมก็จะมาแหกตำรานั่นเองนะฮะ โดยที่ผมจะเล่นเจ้าตัวของแพนด้าในสาย fighter นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ไม่มีใครที่จะเล่นสายนี้แน่ๆนะครับ เพราะว่า สายนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากนะครับ ใน skill ชุดเดียวอาจจะฆ่าเจ้าตัวบางๆอย่าง carry หรือว่า mage ไม่ได้แน่ๆ ผมคิดว่านะ โดสุอย่างนั้นเหรอ ยังไงอะเพื่อนนะยิงไม่โดนแล้วมึงตายเองกูบอกเลยนี่ สวยงามฮะเพื่อน ขอบคุณที่มาแจกฮะ สวีดัสสวัสดีกันทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SASUKE WOLF กันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยเหมือนเดิมนะฮะ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมของ ROV กันนะครับผม และในวันนี้นะครับคุณก็อยู่กันใน challenge ที่มีชื่อว่าเจ้าตัวของ Panda สายฟาร์มออกดูดเลือด แล้วก็บวกกับเป็นสาย fighter นะฮะ ก็เอาง่ายๆคือ Panda เนี่ยมันเป็นสาย assassin นะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวของ Panda เนี่ยเป็นสาย fighter นะฮะ ซึ่งสาย fighter เนี่ยมันก็จะออก item แบบเป็นแบบกึ่งแท้งหรือว่ากึ่ง damage นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเจ้าตัวของแพนด้าผมจะออกของประมาณไหนนะฮะ ก็ดูกันเลย นี่นะฮะ โดยปกติแล้วนะครับ มันก็จะเล่นเป็นเซต damage อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวของแพนด้าเนี่ยมันเป็น damage เป็นชุดๆนะครับ skill ของมันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาแหกตำรานั่นเองนะฮะ โดยที่ผมจะเล่นเจ้าตัวของแพนด้าในสาย fighter นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ไม่มีใครที่จะเล่นสายนี้แน่ๆนะครับ เพราะว่าสายนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากนะครับ ใน skill ชุดเดียวอาจจะฆ่าตัวบางๆอย่าง carry หรือว่า mage ไม่ได้แน่ๆ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะออก item ประมาณไหนนะครับ จะเคลียร์ slot item เก่าออกก่อนนะครับผม นี่นะฮะชิ้นแรกผมก็จะออกเป็นเลเวทานนะฮะเป็นขวานนะครับ ก็ออกเป็นรองเท้ากันซีซีชิ้นที่2นะฮะ และชิ้นต่อไปผมก็จะออกเป็นนี่นะฮะ Spear of Longinus นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นเล่นสายนี่นะครับ สาย Frost Cape แล้วก็ อาจจะเป็นเล่นเป็นสายนี่นะครับผมนี่นะฮะ Shield of Frost นะครับ ชิ้นสุดท้ายก็อาจจะเป็นเกาะเกิดนะฮะนี่นะครับผม เป็นแพนด้าสายใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งล้วงชุดเดียวไม่ตายนะครับผมแล้วก็ฆ่าฝั่งเขาไม่ตายเหมือนกันนะครับผมเป็นสายธรรมดาธรรมดาแล้วครับผม ก็ย้ำกันเสมอทุกคลิปนะครับว่าคลิปนี้นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอย่าไปทำตามหรือว่าอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับผมเพราะเพื่อนร่วมทีมอาจจะหัวร้อนได้นะครับ อาจจะมีการแบบพิมพ์ <laughs> ปั่นประสาทกันนะครับในทีมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็ จะไปเจอกันในเกมเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูรับชมคลิปกันก็ฝากกันสักนิดสักหน่อยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับและใครที่จะให้ผมทำ challenge หรือว่าคอนเทนต์แบบไหนนะครับก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปผมเลยนะครับผมก็ ขอความกรุณานะครับเม้นด้วยความสุภาพด้วยนะครับก็ <laughs> ลุยกันเลยละกันนะครับผม เอาละฮะทุกคนก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยกับเจ้าตัวของแพนด้ากังฟูแพนด้านะฮะ ก็จะมาเล่นเจ้าตัวของแพนด้าจากเชียงใหม่นะฮะโดยที่เราจะออกไอเทมสุดโหดเป็นสาย fighter นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่าเราจะแบกทีมได้หรือเปล่านะแต่ damage มันค่อนข้างที่จะ drop นะถ้าเล่นสายนี้นะมันควรที่จะเล่นเป็นสาย damage นะแนะนำนะครับแต่บางเกมเราก็ออกเป็นสายนี้ก็ได้นะผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะสำหรับเจ้าตัวของแพนด้าในสายนี้นะ ซึ่งเจอตัวของเอลสูด้วยเกมนี้ งานหยาบแล้วนะฮะเกมนี้อาจจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่า เจอตัวของวอลไฮนะฮะเซาซีซีหนาเน้นซีซีหนาไว้เลยนะครับผม ส่วน rune ผมก็จะเอาเป็น rune เป็นเจาะเกาะร้อยนะครับผม โอเคพลังแฝงก็ จะใช้เป็นเดวิลนี่แหละน่าจะโอเคนะครับผม เอาละฮะเพื่อนในทีมเกิดการโยนกันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า เราเล่นเจ้าตัวของแพนด้าในตำแหน่งป่าไง ก็เพื่อนเลยกดตัวยอนมาสวนนะฮะเกมนี้ปกติแล้วนี่อาจจะสู้ค่อนข้างที่จะยากอยู่แล้วนะครับผม ก็เลือกยอนมาแม่งเลยนะฮะ <laughs> เกมนี้ สุดจัดเลยนะครับเพื่อนเราเหลือจะเชื่อมากเลยเลือกฮีโร่กันแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองไปเจอกันในเกมละกันนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการฟาร์มที่ buff ฟ้านะฮะเกมนี้ผมคิดว่ามีแววค่อนข้างที่จะแพ้สูงมากๆเลยเพราะว่าเราเลือกเป็น2 carry ไงเป็นย้อนกับไอ้นี่นะฮะตัวของวอลไฮนะฮะ ซึ่งในเกมนี้ผมก็จะเล่นเป็นสาย fighter ด้วยไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่า ส่วนทีมเขาก็ไม่มี roam เหมือนกันนะฮะบันเทิงรื่นเริงนะครับสำหรับในเกมนี้นะฮะ เอลสูอย่างนั้นเหรอ ยังไงอะเพื่อนนะยิงไม่โดนแล้วมึงตายเองกูบอกเลยนี่ สวยงามฮะเพื่อน ขอบคุณที่มาแจกฮะ โอเค หมีตุยเลยจังหวะนี้ <laughs> KO ฮะ เราก็จะมาฟาร์ม buff แดงนะครับผม แหลกๆนิดหนึ่งนะฮะไม่นิดหนึ่งแหละเยอะเลย ulti ไปนะครับข่มขู่ไปก่อนเกือบตายครับผม แบนเขาไม่เอาหรอวะเนี่ยตายผมบอกเลยว่าตายฮะ สวยงามฮะนี่ไงโอเค เราก็จะ warp แบบ cool ๆไปเลย cool ๆบ้าอะไรไปแล้วจ้านะครับผมมีรองเท้านะครับวิ่งตามผมไม่ทันหรอกแบนะฮะ โอเคเราก็จะเอาตัวของมังกรได้เลยนะฮะเพื่อนช่วยตีหน่อยครับผมเห็นหรือเปล่านะคุณ เห็นหรือเปล่าไบค์มันจะมาแล้วเนี่ยเพื่อนช่วยตีหน่อยฮะ คุณจอห์น โอ้โหโดนล้าอีกเพื่อนไม่ช่วยตีด้วย แต่ได้อยู่แลกกับชีวิตฮะ ไม่ถึง3นาทีก็จัดไปแล้วนะครับ3คิวนะฮะซึ่งถือว่าฟอร์มดุจัดนะครับแพนด้าตัวนี้นะครับ ไม่ได้กินเนื้อสัตว์มาประมาณ10กว่าปีแล้วนะฮะ เกินไป KO ฮะเราก็มาจากคลิปตรงกลางนะฮะซึ่งเพื่อนไปตรงข้างล่างกันหมดเลยนะครับผม มาเวทป่าสักเล็กน้อยนะครับผม KO รับคลิปตรงกลางอีกรอบนึง ข้างล่างแม่งเดือดจัดเลย เอาว่ะ2 carry นี่จะเป็นความลับของเกมหรือเปล่าเล่น2 carry แล้วแบบ damage สุดอะ เหลือจะเชื่อฮะ kill ไป 2-3 ตัวเลยอะ
Nope.
โอเคเดี๋ยวเราไปแท็กคลิปตรงกลางนะฮะ มาดิ นี่นะฮะเดินตอดเลือดไปก่อนนะครับไม่มีอะไรนะครับผมก็จะขึ้นไปเลนข้างบนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะคิวเจ้าตัวของเวเลสให้ได้เลยนะครับผม เพื่อนไม่มาข้างบนเหรอวะเนี่ย รอฮะ เวเลสมันตีคีปแน่ๆจังหวะนี้แหละ burst damage ชุดเดียวไม่ตายนะฮะ ไม่เป็นไร เราก็จะเอาตัวของ Dark Slayer นะฮะ ตรงกลางแม่งเดือดจัด โอเคฮะเริ่มปฏิบัติการฟาร์มกันต่อ ตีมังกรฮะ แม่เอามังกรเลยกูบอกเลย จะมาลาดอีก นี่ไง รับ damage ให้เพื่อน โอเค โอ้โห ตัว damage เราอยู่ข้างล่าง2เหรอ นึกว่าเขาจะตามมาตรงกลางนะ เปิดเกมได้สวยนะฮะสำหรับเจ้าตัวของแพนด้าในตำแหน่ง jungle สาย fighter นะฮะทุกคน เพื่อนเล่นข้างบนแต่เราฟาร์มแป๊บหนึ่งนะฮะ มาลุยกันต่อครับเจ้าตัวเวเลส มันกันป้อม2ตัวนะ นี่มันตีบแล้ว นี่ไง เล็ง carry ไปก่อนนะฮะ damage มันไม่ค่อยมีเลยอะ ulti ไปไหนวะเนี่ย ช่วยผมหน่อย ตายเรียบร้อยนะฮะ KO เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยเพื่อนก่อนนะฮะ เหมือนเพื่อนเขาไปโยนเกยแจกกันแล้วนะครับ ตีบับแดงแป๊บนึง เคได้อยู่ อยากเข้าไปโดดมากแต่กลัวแม่งโยน
Nope.
ยิงป้อมเพื่อน ยิงเลย ยิงป้อมฮะ ulti สวยมาก เรา ulti ซ้ำไปนะครับ โอเค ถอยมา ด้านล่างก่อนนะครับผม เดือดจัดจ้านนะครับสำหรับสายนี้ ไอ้ป้อมล่างปะ ป้อมบนก็น่าจะได้อยู่ โอเคมัน ulti ไปแล้ว ตีป้อมบนไหมเพื่อน ตัว damage ไม่ตีป้อม เอาฮะ ดันสองทางไปจังหวะนี้ damage โคตรเบา เหมือนเพื่อนเข้าไปจะบวกอะไรวะเนี่ย เอื้ออยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหชุดเดียวแตก โอเคชิ้นสุดท้ายผมก็จะออกเป็นเดอะบีดนะฮะ เป็นครบชุดสาย fighter เนาะ ตอนแรกก็จะออกเป็นก่อเกิดนะฮะ แต่เราเป็นสายนี้แหละน่าจะโหดนะครับผม มี damage มีอะไรครบชุดหมดเลยนะครับผม มี damage มีดูดเลือดด้วยนะครับ เป็นสายแบบสมดุลนะฮะมันเล่นไปนะครับ สายนี้โคตรโหดผมบอกเลย
Wow.
รวมเลยเพื่อนมันฟาร์มหรือเปล่า เปรี้ยวตีนอย่างนั้นเหรอ เราไม่สู้หรอกเพราะว่านายมาเยอะน่ะถ้าเป็นสายธรรมดามันน่าจะตายไปแล้วน่ะเพื่อนเขาไปรับแล้วเพื่อน นี่ไง ดูดเลือดกลับคืนมานะครับผม จังหวะนี้ไล่ให้สุดไล่ให้สุดนะครับผม มา อยู่ไหนเพื่อน โอเคเอ็นเลยละกันนะฮะ ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแพนด้าในสาย fighter นะครับก็สามารถที่จะนำไปเล่นได้นะสายนี้มันค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็มี damage นิดหน่อยนะครับเน้นในการ skill แล้วก็ออกมานะฮะ ก็ใครชอบในคอนเทนต์แบบนี้ในคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับดูคลิปเก่าๆให้ผมด้วยละกันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะฮะวันนี้ผมก็ขออนุญาตลากันเพียงแค่นี้ละกันนะครับโอเคสวัสดีครับ